ไปดูกันต่อเลยนะครับ เรื่องของพิษภัยจากแอปพลิเคชัน Talk แบบนี้ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ ดังนั้นวันนี้เราจะนำเสนออีกแง่มุมหนึ่งคือ เตือนเพื่อให้เห็นถึงภัยและก็อันตรายที่เกิดขึ้น คุณผู้ชมครับสำหรับแอปพลิเคชัน Bee Talk ที่กลายเป็นข่าวอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ คุณรสรินได้มีการรายงานข้อมูลไปเนี่ยนะครับ มีผู้เสียหายถูกลวงไป แล้วก็มีการฉกทรัพย์สินไป เรามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นครับ วันนี้ข้อมูลที่จะนำเสนอเพื่อเตือนภัย และให้รู้จักการระมัดระวังเนี่ยครับหน้าตาของแอปพลิเคชัน Bee Talk จะเป็นแบบนี้ เป็นสีเหลืองๆแล้วก็มีรูปผึ้งนะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกันว่าคือผึ้งเนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นฝูง แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกัน Bee Talk นี้ก็เหมือนกัน พอดาวน์โหลดมาผ่านแอปพลิเคชันนี้มาได้เรียบร้อยนะครับ ก็ติดตั้ง คราวนี้เวลาการใช้งานเนี่ยครับจะเห็นสั่นๆแบบนี้นะครับ วิธีการจะ match กันกับเพื่อนกับคนในโลกแอปพลิเคชันด้วยกันก็คือเมื่อเขย่าโทรศัพท์แล้วมีคนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน คราวนี้พอจับคู่กันได้ปุ๊บ ก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาของการทำความรู้จักครับ นี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะใช้เพื่อหามิตรภาพดีๆ ก็มีเหมือนกัน แต่อันตรายก็มีเช่นเดียวกัน มองโลกต้องมองสองด้านนะครับคุณผู้ชม พอมีการจับคู่กันได้ปุ๊บพูดคุยกันแล้ว คนที่ไม่หวังดีก็อาจจะใช้โอกาสนี้แหละครับทำความรู้จักสอบถามข้อมูลชื่อเสียงเรียงนามการศึกษาโสดหรือเปล่ามีทรัพย์สินอะไรบ้าง อยากจะถามข้อมูลไปก่อนในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อทำความรู้จักกับคนคนนี้มากขึ้น โดยเฉพาะคุณผู้หญิงต้องระมัดระวัง เสร็จแล้วนะครับก็จะมีการนัดพบปะ พูดคุยกันแบบตัวเป็นๆตามสถานที่ต่างๆครับบางก็อาศัยว่าไปทำบุญบ้างทำให้รู้สึกว่าภาพลักษณ์เป็นคนดี หรือไปพบกันในสถานที่ต่างๆ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่คนร้ายหรือคนที่ไม่หวังดีเนี่ยอาจจะฉวยจังหวะฉวยโอกาสนะครับ ถ้ากรณีที่มีการขับรถไป หรือมีการใส่ทรัพย์สินมีค่าไปด้วย คนร้ายอาจจะฉกชิงทรัพย์ไป หรือ ทำเป็นขอยืมรถ อาสาขับรถให้ และเมื่อผู้เสียหายหรือคนที่เป็นสุภาพสตรี ใจอ่อนยอมให้ขับ ยอมให้อาสาไปส่ง แล้วลงจากรถไปนี่แหละครับเป็นช่วงจังหวะที่คนไม่หวังดีอาจจะเชิดรถไปเลยก็ได้ก็เกิดความสูญเสียกันมานักต่อนักแล้วนะครับ ดังนั้นในวันนี้เรานำเสนอข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเพื่อเตือนภัยให้กับทุกๆคนนั้นได้เห็นแล้วก็เข้าใจว่าในโลกออนไลน์ ในโลกของแอปพลิเคชันเนี่ยมี2ด้านเสมอนะครับ ถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและรู้เท่าทันด้วย